ต้องบอกว่าบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป บริษัทนี้นะครับ ถูกออกมาแฉใน เรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็ออกมาแฉในหลายมิติแล้วก็หลายวันแล้วคุณผู้ชมครับ จนตอนนี้จากคนไม่รู้จักก็กลายเป็นว่ารู้จัก บริษัทนี้ขึ้นมารู้จักบอสพอรู้จักบอสกันรู้จักบอสแซมรู้จักบอสมิน แล้วก็อีกหลายๆบอส เออกลายเป็นว่าทางบริษัทเขาหลังจากที่โดนกระซวก จวกอยู่ฝั่งเดียว ตอนหลังเนี่ยเริ่มออกมาสวนคุณผู้ชมครับ คือกลายเป็นว่าคลิปที่ออกมาช่วงแรกๆบอกว่ามีการให้เงินเทวดา อาจจะเกิดให้สินบาทค่าสินบนกันเดือนละแสน ไอ้พวกนี้บริษัทดิไอคอนเขาบอกเขาไม่สนใจ เขาไม่อยากจะลงรายละเอียด ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะแค้น อยู่คนเดียวที่เป็นนักร้องเรียนที่เป็นผู้หญิง ข้อมูลออกมาบอกว่านักร้องเรียนผู้หญิงคนนี้เนี่ย จะออกมารีดไถบริษัทดิไอคอนเป็นสิบล้าน คุณผู้ชม ออกมาบอกว่ารู้จักคนใหญ่คนโต นะสามารถที่จะเคลียร์ ปัญหาเรื่องนี้ได้แล้วก็มารีดไถบริษัทดิไอคอนเป็นเงินหลักสิบล้านอันนี้มันจริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริง ก็ถือว่าเป็นการทุจริต ชนิดที่ว่าระดับชาติ แล้วนักร้องเรียนผู้หญิงคนนี้อีกเช่นเดียวกัน เฮ้ยมีชื่อเสียงขนาดที่ไปออกรายการโหนกระแส ของพี่หนุ่มกรรชัยเลยเหรอ พี่หนุ่มบอก อยากแค่ลองให้ เจ้าตัวมาออกดู อยากจะมาดูว่าพฤติกรรมจะเป็นยังไง นี่เห็นว่าแว่วมาฮะคุณผู้ชมครับ กลายเป็นว่าพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาว่าจะมีนักร้องเรียนผู้หญิง คุณผู้หญิงคนนี้ที่เคยออกรายการโหนกระแสแล้วเป็นคนเดียวกับที่ไปรีดไถเงิน ดิไอคอนเป็นสิบล้าน ปรากฏว่า มันมี คลิปเสียงบางช่วง คุณผู้ชมครับ บิ๊กเกียนเขาโพสต์คลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นนักร้องรายนี้ที่ตบทรัพย์แล้วก็ติดแฮชแท็กบอกว่า ช่วยโดยไม่แสวงหาผลประโยชน์พวกนี้มาเดินแนวเดียวกัน ชอบอ้างสื่อตลอด โดยส่วนหนึ่งนะครับของผู้เสียหายก็มีการถ่ายเป็นคลิปเอาไว้ เพราะว่าต้องถูกหักเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วเนี่ย ได้เงินคืนแล้วเนี่ย ต้องจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์อีกเหรอโดย พอเราจะมาย้อนปมตบทรัพย์สิบล้านช่วงกลางปีหกเจ็ด รายละเอียดอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวบอกว่านักร้องเรียนผู้หญิงคนนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ในวงการการเมือง แต่ชอบออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเชี่ยวชาญด้านแชร์ มีพฤติกรรมตบทรัพย์บริษัทดิไอคอนไปเป็นสิบล้านบุคคลที่เคยไปแจ้งความที่ปคบช่วงต้นปีนะครับ แอบอ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโตคนมียศก็รู้จักยศใหญ่ๆรู้จักหมดอะ แต่ไม่ถึงขนาดรู้จักระดับรัฐมนตรี บุคคลที่เป็นผู้หญิงคนนี้อ้างว่ารู้จัก คนใหญ่มากมายสามารถที่จะทำให้บริษัทดิไอคอน จ่ายเงินให้เธอได้ถึงสิบล้าน นะคุณผู้ชมและเป็นเงินก้อนจ่ายทีเดียวอ่ะ คิดดูได้มีศิลปะ วาทศิลป์ ในการข่มขู่ขนาดไหน คนยอมโอนเงินให้สิบล้านในรอบเดียวคุณผู้ชมครับจ่ายกันช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึง พฤษภาคม แล้วก็จ่ายเพิ่มอีกเรื่อยๆ เพราะผู้หญิงคนนี้เห็นว่ามารีดอยู่ตลอด จ่ายผ่านมูลนิธิบ้างอะไรบ้างนี่มันเป็นเรื่องราวที่มันออกมาในเวลานี้ว่า เฮ้ยสุดท้ายมันจะมีคนรีดทรัพย์หลักสิบล้านเกิดขึ้นจริงๆแล้วและเป็นผู้หญิง เพื่อให้เกิดความชัดเจนคุณผู้ชมครับ นักข่าวเขาไปคุยกับประธานมูลนิธิศูนย์ประสานงานส่งเสริม เครือข่ายออนไลน์ ที่เธอก็เพิ่ง มาออกรายการ ของคุณหนุ่มกรรชัยของพี่หนุ่มไปเนี่ยนะ เธอบอกว่าเธอไม่เคยเรียกรับเงินสิบล้านคุณผู้ชม ไม่เคยเรียกรับเงินสิบล้านจากบอสพอ นะ เงินเนี่ยมันเป็นเงินที่ จ่ายให้กับผู้เสียหาย ที่ไปลงทุนกับดิไอคอนซึ่งจ่ายกลับไปโดยตรง ส่วนผู้เสียหายพอเขาได้เงินคืนมาแล้วเนี่ยเขาจะเป็นการขอบคุณ แล้วจะโอนกลับมาให้ที่มูลนิธิหรือเปล่านี่ก็สุดแท้แต่ ผู้เสียหายแต่ละคนซึ่งไม่เคยไปรีดไปบอกว่าจะต้องโอนมาให้เท่าไหร่ยังไง คุณผู้ชมครับ ไปดูเพจเหยื่อ วี ทู โพสต์คำใบ้ นะแล้วก็ นำคลิป ที่ออกรายการของประธานมูลนิธิคนดังคนหนึ่งออกมาโพสต์ล่าสุดนักข่าวโทรไปถามคุณกิตอนงค์ สุวรรณวงศ์นะครับประธานอำนวยการศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์ ศูนย์ข่าวต่อต้านโกงก็ชี้แจงข้อเท็จจริงนะ ว่าเป็นเงินที่ผู้เสียหายแปดสิบเก้ารายได้รับ เป็นเงินเยียวยาที่บอสพอเขาต้องการจ่ายตรงให้กับผู้เสียหาย ซึ่งเธอไม่เกี่ยว นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยืนยันว่ามันไม่มี เป็นเรื่องที่เขาติดต่อทนายคนอื่นแล้วก็ ต้องจ่าย แต่ในส่วนของตัวเธอเนี่ยไม่มีเธอบอกนะครับ ไม่เคยไปรีดทรัพย์ไม่เคยไป รีดแต่ประการใดยืนยันว่าสิบล้านเนี่ยไม่มี นะไม่มีสิบล้านตกมาถึงเธอแน่นอน เธอว่าอย่างนั้นนะ ไม่มีสิบล้านตกมาถึงเธอแน่นอน ถ้าเกิดมีหลักฐานให้เอาออกมาเลย คลิปเสียงหลักฐานต่างๆถ้ามีเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงไม่ได้ตกใจอะไรเรื่องนี้เธอบอกนะพร้อมที่จะชี้แจงอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ช่วงวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาคุณกิตอนงค์คนนี้เดินทางพาผู้เสียหาย ไปยื่นหนังสือถึงสคบนะครับไปร้องเรียนบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป เพื่อที่จะเอาผิดทั้งประธานทั้งดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่ จะลอยตัวเนี่ย เธอบอกลอยตัวไม่ได้ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการอยู่ในบริษัทนี้เหมือนกัน นะนี่เรื่องของ นักร้องเรียนผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งนักข่าวก็พยายามที่ไปดูว่าเธอคือใครได้ยังไง ไปถามว่าไปรีดไถจริงไหม อันนี้ สิบล้านแรกซึ่งมีคำชี้แจงออกมาคร่าวๆซึ่งเดี๋ยวเห็นว่าคงจะเดินทางไป ออกรายการแล้วก็จะไปคุยกับพี่หนุ่มเร็วๆนี้เข้าใจอย่างนั้นนะครับ อีกรายการหนึ่งคุณผู้ชมครับ รายการนี้เนี่ย ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ นักธุรกิจในบรรดาบอสบอสทั้งหลายของดิไอคอน ไปออกกันหลายคน เดินทางไปออกรายการนี้หลายคน เป็นรายการของ อาต๋อย นะ นี่ต้องเรียกให้ถูกนะถ้าเกิดยุคเก้าสิบเนี่ย นะ คุณต๋อยเนี่ย ในคนในยุคเก้าสิบต้องเรียกอาต๋อยนะอย่าไปเรียกน้าต๋อยไม่ได้ ถ้าเกิดเรียกน้าต๋อยเนี่ยคนจะนึกถึงน้าต๋อยเซมเบ้ นะนั่นจะการ์ตูนภาคการ์ตูนดราก้อนบอล ถ้าเกิดจะเรียกคุณไตรภพต้องเรียกอาต๋อย ซึ่งบอสหลายคนของดิไอคอนเดินทางไปออกรายการของอาต๋อยเนี่ยเยอะ ไปกันหลายคนคนก็ ไปลือไป เฮ้ย มันมีการรับเงิน จากตัวแทนบริษัทนี้หรือเปล่าหรือยังไง รับกันเท่าไหร่ยังไงโอ้โหคงจะเป็นกอบเป็นกำนี้ปรากฏว่านักข่าวเขาไปตรวจสอบธุรกิจของ อาต๋อยไตรภพ พอไปพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาต๋อยเองทำบริษัทรวยอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชม จริงๆอาต๋อยเนี่ยทำบริษัทเป็นเจ้าของบริษัทถึงแปดบริษัท นะดำเนินกิจการอยู่ตอนนี้ประมาณห้าบริษัทบริษัทบอน Operation จำกัด จดทะเบียนปีสองเจ็ด จัดรายการบันเทิง ให้บริการโฆษณา โดยออกอากาศผ่านโทรทัศน์ ปีหกหกมีรายได้ สิบสามล้านห้าแสนกำไรสองล้านกว่า นี่บริษัทแรก บริษัทที่สองเนี่ยก็คือบริษัท Bond and Associate นี่จดทะเบียนปีสามสอง สองห้าสามสองจัดรายการบันเทิง ออกทางโทรทัศน์ปรากฏว่าช่วงปีสองห้าหกหกคือปีที่แล้วมีรายได้รวมหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านกำไรสิบสามล้านเจ็ดแสน โดยเฉพาะปีห้าเจ็ด นะปีห้าเจ็ดนะ รายได้ถึงสี่ร้อยล้าน นี่จดทะเบียนปีสามสอง สองห้าสามสองจัดรายการบันเทิง อาต๋อยเองเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับสื่อทีวีมา ร่วมๆสามสิบ สี่สิบปีฮะคุณผู้ชมเฉพาะบริษัทบอนแอนด์แอสโซซิเอทจำกัดบริษัทเดียว เปิดมาแล้วเนี่ยสามสิบห้าปีรายได้รวม ย้อนหลังสิบปีรวมแล้วเนี่ยแตะ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านนี่รายได้คุณผู้ชม ถือว่าเป็นพิธีกรแนวหน้าของประเทศเราแล้วก็รู้จักท่านมาดังมาตั้งหลายรายการฝันที่เป็นจริงอะไรผมก็ยังจำได้ตอนนั้นเป็นเด็ก แล้วก็ดูรายการท่านนั้นก็ประทบประทับใจมายังจำบรรยากาศเหล่าเหล่านั้นได้ก็สรุปแล้วที่อาต๋อยถูกโยงไปถึงดิไอคอน ข้อมูลที่โชว์ออกมาก็ สรุปแล้วก็พอจะบอกได้ ว่าจริงๆอาต๋อย แกรวยอยู่แล้วแกรวยอยู่แล้วแต่ทีนี้ รูปแบบการคัดกรองคนมาออกรายการเนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องนี้อาต๋อยจะทราบมากน้อยขนาดไหนหรือเป็นเรื่องของทีมงาน ด้วยเหตุผลอะไรที่ทำไมถึงมีการเชิญบอสของดิไอคอนมาออกหลายคนมากมายถึงขนาดนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าเร็วๆนี้อาต๋อย ดูพื้นฐานท่านเป็นคนใจดีอยู่แล้วน่าจะ ออกมาแถลงในเรื่องนี้เพื่อความชัดเจนสำหรับคนที่ติดตามด้วยนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ